เอาแล้วนะครับ สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับช่อง Natthakit Biker ที เอช กันอีกแล้วนะครับผม ในวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงน้ำมันเครื่องสองตัวครับ แต่มันคือรุ่นเดียวกันนะ แต่มันแค่คนละเบอร์กันเท่านั้นเองนะครับผม มันคือเจ้า MMC Sport Tech นะครับผม ตัวนี้มีสองเบอร์นะครับ ได้แก่เบอร์ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ กับ สิบ ดับเบิลยู ห้าสิบ นะครับผม ก็เลือกตามการใช้งานของแต่ละคนได้นะครับ ใครใช้งานหนักหน่อยอยากใช้เบอร์ ห้าสิบ ก็สามารถใช้ได้ ส่วนใครอยากจะวิ่งลื่นๆแรงๆนะครับผมก็ใช้เบอร์ สี่สิบ เอาก็ได้นะครับผม ลองใช้มาทั้งสองตัวนะครับ ว่าแตกต่างกันไหม ก็คือแตกต่าง คือคุณสมบัติน้ำมันเครื่องเหมือนกัน ทุกอย่างเหมือนกันเลยนะครับ แต่แตกต่างแค่ความลื่นแค่นั้นเอง ลื่นแตกต่างกันนิดหน่อยนะครับ สี่สิบ จะลื่นกว่า ห้าสิบ นิดนึงนะครับผม แต่พอวิ่งระยะยาวแล้ว ห้าสิบ จะค่อนข้างคงคุณคุณสมบัติน้ำมันเครื่องได้ดีกว่านะครับ นอกนั้นเหมือนกันหมดนะครับผม แล้วถามว่าเราพูดกันแบบว่าตรงประเด็นเลยแล้วกันว่าตัวเนี้ยดีไหม ผมบอกเลยว่าดีครับผม คุ้มเงินที่เสียไปนะครับ ราคาบางร้านจะอยู่ราวๆสามร้อยเก้าสิบ จะไม่เกินนี้เนาะ จะอยู่ประมาณสามร้อยเก้าสิบ บางร้านอาจจะขายถูกกว่าตาม Lazada นะครับผม ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วด้วยนะครับ เดี๋ยวผมเอาลิงก์ขึ้นไว้ให้ตลอดเลย สำหรับใครอยากสั่งก็ไปลองสั่งซื้อกัน อันนี้ไม่ใช่ร้านผมนะ เป็นร้านของ อ่า ที่เขาขายอะ <laughs> ร้านทั่วไป ผมไปเจอลิงก์มา ผมก็มาแชร์แชร์ต่อกันเผื่อเพื่อนเพื่อนๆพี่น้องอยากสั่งก็ไปสั่งกันเอาแล้วกันนะครับผม ก็ลองใช้ดูรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะพอใจ พอใจเลยแล้วกันนะครับ มันอยู่ในระดับไหน ถ้าให้ผมเปรียบเทียบ ผมขอเทียบว่ามันอยู่ในระดับ เจ็ดพันหนึ่ง ได้นะครับผม ระ- ระดับเดียวกันเลย ผมค่อนข้างที่จะมั่นใจว่ามันคุณสมบัติคล้ายๆกันนะครับผม แล้วก็ถ้าเปรียบเทียบเรื่องค่า เอ พี ไอ ตัวนี้น่าจะสูงกว่าด้วยนะครับ ที่ ที่ได้ทราบมานะครับ คุณสมบัติน้ำมันเครื่องตัวนี้ก็เป็นน้ำมันเครื่องมีส่วนผสมของเอสเตอร์นะครับ เห็นเขาบอกว่ามี additive จาก ยู เอส เอ ครับ ของอเมริกานะ เขานำเข้ามาผสม แล้วก็เอามาใช้นะครับ แล้วก็มีเอสเตอร์ผสม มันก็ค่อนข้างดีครับ เอสเตอร์คือน้ำมันเครื่องกรุ๊ปห้านะครับ ทำให้น้ำมันเครื่องตัวนี้ค่อนข้างที่จะลื่นนะครับ แล้วก็ใช้งานได้อายุค่อนข้างยาวนะครับ แต่ผมใช้ได้มาประมาณแค่ สองพัน โล ประมาณนั้น คือที่รีบถ่ายไม่ใช่เพราะอะไร เพราะว่าอยากจะลองเปลี่ยนเบอร์แค่นั้นเอง จริงๆผมคิดว่ามันน่าจะใช้ได้ถึง สี่พัน ถึง ห้าพัน กิโลโดยที่ไม่รู้สึกเสื่อมนะ ในความรู้สึกผมนะ ผมคิดว่าแบบนั้นเลยครับ แล้วก็ ดีอ่ะ ดีดีผมยอมรับว่าดี ได้ทราบมาว่าเป็นของคนไทยด้วยนะครับผม ไม่รู้ว่าจริงเท็จแค่ไหนนี่ผมไม่ไม่ทราบได้ได้ชัด แต่ว่าตอนที่สั่งร้านเขาบอกมาว่า เออ เป็นของไทยทำนะอะไรอย่างนี้นะ เออ เราเอาคุณสมบัติต่างๆเงี้ยมาแบบเติมแต่งอะไรของเราเองเลย เราอยากได้แบบไหนก็สร้างขึ้นมาอะไรประมาณนั้นนะครับ ส่วนสีน้ำมันเครื่องที่เราเห็นครับ เวลาตอนเปลี่ยนถ่ายมันจะเป็นออกสีแดงๆนะครับผม แหมคล้ายกับน้ำมันเครื่องรุ่นรุ่นหนึ่งเลยนะครับ ที่ผมเคยใช้มาก่อนหน้านี้นะครับผม <laughs> นะฮะคล้ายๆกัน สีนี่คล้ายกันมากเลย ผมบอกเลยสีเหมือนน้ำหวานเลยนะครับผม กลิ่นก็คล้ายๆกันนะครับ ทั่วไปไม่ได้เป็นกลิ่นหอมอะไรมากมายนะครับ ก็คือกลิ่นน้ำมันเครื่องนั่นแหละ อัตราการเร่งของเครื่องยนต์ดีครับ เข้าเกียร์ดีนะครับ คลัตช์จับดีไม่ลื่นนะครับ เป็น เอ็ม เอ ทู ยังไงก็คลัตช์จับอยู่อยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องกลัวคลัตช์ลื่นนะครับ ถามว่าถ้าไม่เติม Additive ตัวไหนลงไปต่อเพิ่มเติมดีไหม ดีครับ ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วครับ ไม่ต้องไปใส่อะไรเพิ่มเติมแล้วก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครมีงบประมาณเอ้ยขอเข้าไปครับ ใครมีงบประมาณ อยากจะใส่ Additive เพิ่ม เช่น อ่า มอสทู โอเมก้า อะไรพวกเนี้ยก็ใส่ได้ครับ ไม่มีปัญหา ไม่ไม่ไม่ได้เสียหายอะไรหรอก แล้วแต่งบประมาณแล้วกัน แต่ถ้าใครแบบว่างบประมาณจำกัดแล้วก็มีแค่น้ำมันเครื่องแล้วโอเคไหม ผมบอกเลยว่าโอเคมาก ดีมากๆครับตัวนี้ ก็ลองไปสั่งซื้อกันดูได้ครับ ผมมีหลายลิงก์ หรือจะไป search ค้นหาจากลิงก์ของเพื่อนๆเองก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครอยากจะง่ายๆก็นะครับผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้ว ก็ลองไปสั่งใช้กันดู ผมว่าค่อนข้างที่จะประทับใจครับผม เป็นน้ำมันเครื่องอีกตัวหนึ่งเลยดีกว่า ที่คุ้มค่าแล้วก็ไม่เสียดายเงินที่เสียไปเออพูดประมาณนี้แล้วกันนะครับ ส่วนระยะทางการใช้งานเนี่ย อย่างที่ผมบอกคือผมใช้แค่ สองพัน นะผมก็ลองเปลี่ยนเบอร์ดูเนาะ เพราะผมสั่งมาสองแบบ เลยไม่แน่ใจว่าสัก สี่พัน โลจะเป็นไง เพราะเดี๋ยวต้องรออีกสักพักหนึ่งนะครับผม ก็มีหลายตัวนะครับ ที่เขาเรียกอะไรนะ ที่ใช้ใช้มาแล้วภูมิดีดี คือที่ใช้ใช้มาแล้วรู้สึกดี ตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งในนั้นครับ ที่ใช้มาแล้วรู้สึกว่า เฮ้ย มันคุ้มค่าเว้ย มันไม่เสียดายเงินเลยที่เสียไปแบบบาง บาง บางรุ่นอะไรเงี้ย โอ้โห ราคาอย่างสูง พอเราซื้อมาใส่ปุ๊บ เฮ้ย มันสู้อีกตัวหนึ่งไม่ได้วะอะไรอย่างเงี้ย แต่ไอ้ตัวนี้โอเค เสียเงินแล้วคุ้มค่า ผมบอกเลยว่าแจ่มนะครับ อ่ะ ก็ฝากไว้เท่านี้ครับสำหรับคลิปวันนี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่อง Natthakit Biker ที เอช ไว้ด้วยนะครับ โอเคครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ